สวัสดีครับ วันนี้ KruBas จะมาสอนวิชาสุขศึกษา เรื่อง สิทธิผู้บริโภค เราจะมาดูข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าและบริการต่างๆ ว่าควรจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ถูกผู้ผลิตเอาเปรียบได้ครับ และขั้นตอนในการร้องทุกข์เมื่อถูกผู้ผลิตเอาเปรียบจะต้องทำอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ตรวจสอบดูสินค้าที่เราจะซื้อทุกครั้งว่ามีฉลากที่บอกถึงข้อมูลสำคัญของสินค้าชิ้นนั้นไว้หรือไม่ เช่น ชื่อประเภทของสินค้า ชื่อหรือเครื่องหมายการค้า หรือที่เราเรียกกันว่ายี่ห้อ สถานที่ตั้งของผู้ผลิตหรือผู้นำเข้า มีการบอกขนาด ปริมาณ และน้ำหนักของสินค้าอย่างชัดเจน มีการบอกวิธีใช้ ข้อแนะนำ และข้อห้ามของสินค้า มีวันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุของสินค้านั้นๆ มีการระบุราคาของสินค้าชิ้นนั้นๆไว้อย่างชัดเจน ข้อที่สอง สอบถามข้อมูลของสินค้านั้นๆ จากผู้ขายหรือผู้ที่เคยใช้สินค้านั้นๆ ข้อที่สาม ศึกษาเงื่อนไขและข้อจำกัดต่างๆในการใช้สินค้านั้นๆ เช่น วันหมดอายุ คำเตือน หรือข้อควรระวังในการใช้สินค้าประเภทนั้นๆอย่างถูกวิธี ข้อที่สี่ ร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบคุณภาพและปริมาณของสินค้า เมื่อเห็นว่าสินค้าประเภทนั้นๆ ไม่มีความน่าเชื่อถืออย่างเพียงพอ และข้อที่ห้านะครับ ไม่หลงเชื่อคำโฆษณาเกินจริง หรือรีวิวประเภทต่างๆ ที่มักจะใช้คนดังหรือคนที่มีชื่อเสียงนะครับ มารีวิว เพื่อทำให้สินค้าประเภทนั้นๆมีความน่าเชื่อถือ และมีการอวดอ้างสรรพคุณที่เกินจริง และต่อไปนะครับ เราจะมาดูข้อแนะนำในการเลือกซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ ว่าทำยังไงถึงจะไม่ถูกโกงครับ ข้อที่หนึ่ง เก็บรวบรวมหลักฐานในการสนทนากับร้านค้า รูปภาพของหน้าร้าน และรูปภาพของหลักฐานในการชำระเงิน เช่นสลิปการโอนเงินครับ และต่อไปเราจะมาดูกันว่า เมื่อถูกผู้ผลิตหรือร้านค้า โกงในการซื้อของผ่านช่องทางออนไลน์ จะมีวิธีการทำอย่างไรบ้าง หนึ่ง ให้เก็บรวบรวมหลักฐานในการสนทนากับร้านค้า รูปภาพของร้านค้า และรูปภาพของหลักฐานในการโอนเงิน เช่นสลิปการโอนเงินครับ สอง เมื่อถูกโกงให้แจ้งความโดยเร็วที่สุด เพราะอายุความจะมีระยะเวลาแค่ สาม เดือนครับ สาม ให้เอาใบแจ้งความไปสแกน เพื่อนำไปขอ ไอ พี address จากผู้ให้บริการเว็บไซต์ครับ สี่ นำ ไอ พี address และใบแจ้งความยื่นไปที่หน่วยงาน ไอ เอส พี เพื่อขอที่อยู่ของผู้ขายครับ และ ห้า เมื่อได้ที่อยู่ของผู้ขายแล้ว ให้นำที่อยู่ของผู้ขาย ส่งตำรวจเพื่อเข้าจับกุม และแจ้งกองปราบปรามเพื่อปิดเว็บไซต์นั้นๆ หรือร้านขายร้านนั้นครับ และข้อที่ควรปฏิบัติสำหรับผู้บริโภคนะครับ ที่จะลืมไปไม่ได้เลย นั่นก็คือการเก็บหลักฐาน ที่แสดงว่าสินค้าชิ้นๆนั้น ไม่ได้คุณภาพ หรือเป็นอันตรายในการใช้ และอย่าลืมเก็บหลักฐานในการซื้อขาย หรือใบเสร็จรับเงิน เพื่อใช้ประกอบในการยื่นไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ สำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภค ก็จะมีสำนักคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ สำนักคณะกรรมการอาหารและยา หรือที่เราเรียกว่า อย และสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือสมอ นั่นเองครับ และสำหรับในปัจจุบัน ผู้บริโภคสามารถทำการร้องทุกข์ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ครับ โดยสิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้บริโภค เพื่อใช้ในการล็อกอินเข้าระบบครับ และเตรียมสำเนาบัตรประชาชน และเอกสารที่เกี่ยวข้องสำหรับการร้องทุกข์ เช่นหลักฐานการจ่ายเงิน รูปภาพของสินค้า และหลักฐานอื่นๆ แล้วสแกนเป็นไฟล์รูปหรือไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อส่งเข้าในระบบร้องทุกข์นั่นเองครับ โดยเว็บไซต์ที่ใช้ในการร้องทุกข์ออนไลน์ เดี๋ยว KruBas จะขึ้นไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ สรุปนะครับ ผู้บริโภคมีสิทธิที่จะร้องเรียนเพื่อขอชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากผลิตภัณฑ์จากผู้ผลิต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการประเภทต่างๆ ต้องอย่าลืมว่าผู้บริโภคต้องศึกษาสินค้าประเภทนั้นๆไว้อย่างดี และมีการดูฉลากเพื่อดูข้อมูลของสินค้าทุกครั้งเพื่อไม่ให้เกิดการถูกเอาเปรียบ และได้รับความเสียหายจากสินค้าและผู้ผลิตต่างๆครับ